ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แอบรักคุณประธานตอนที่ สี่สิบเอ็ด ไม่มีอะไรจะเสีย เอ่อ ขอโทษค่ะ ไม่คิดว่าจะมีแขกอยู่ ขวัญจิราพูดเท่านั้นก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป ส่วนคีติกาก็ตั้งท่าจะตามไป แต่ดูเหมือนจะไม่ทันซะแล้ว เมื่อหญิงสาวปิดประตูไปก่อน นั่นยายขวัญจิราใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกับคุณ คีติกาบอกยังไม่สนใจ คุณรับมันเข้ามาทำงานด้วยหรอ ยลดาเอ่ยถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอรู้จักรุ่นน้องของคีติกาคนนี้ดี ผู้หญิงที่คีติกาชอบพูดให้เธอฟังบ่อยๆ จนเธอหึงและตามไปหาเรื่อง แถมเธอยังโดนคีติกาต่อว่า และนั่นนับเป็นครั้งแรกที่คีติกาพูดตามใจเธอ และเห็นเธอสำคัญเป็นที่หนึ่ง ต่อว่าเธอเพียงเพราะเธอไปหาเรื่องขวัญจิรา หลังจากนั้นเธอจึงพยายามไม่ปล่อยคีติกาไว้กับผู้หญิงคนนี้อีก เพราะเธอกลัวว่าเขาจะปันใจให้ขวัญจิรา เธอดูออก เธอรู้ว่าขวัญจิราชอบคีติกา ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างตกใจที่เห็นอีกคนทำงานที่นี่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ กลับไปซะ คณา คีติกาเอ่ยเสียงเข้มอีกครั้ง ก่อนที่ลูกน้องคนสนิทจะรั้งเรียวแขนของยลดาเอาไว้ แต่หญิงสาวสะบัดแขนออกและมองหน้าคีติกาอย่างไม่ชอบใจนัก ฉันกลับเองได้ค่ะ แต่ฉันจะมาใหม่ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะคี ว่าฉันไม่เคยลืมคุณเลย ยลดาเอ่ยบอกเท่านั้น ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป โดยที่ในใจครุ่นคิดเรื่องของขวัญจิราและเรื่องของคีติกาไปด้วย รวมไปถึงภารกิจที่การันใช้ให้เธอมาทำ เมื่อลงลิฟต์มาจนถึงชั้นล่าง ยลดารู้สึกพอใจที่ได้เห็นขวัญจิรา หญิงสาวกำลังยืนคุยอยู่กับใครสักคนตรงประตูทางออกของบริษัท และเพียงไม่นาน คู่สนทนาก็เดินออกไป ทิ้งให้ขวัญจิรายืนอยู่เพียงลำพัง ยลดาจึงไม่รอช้า รีบสาวเท้าเดินเข้าไปใกล้ทันที ไม่คิดว่าจะเจอเธอที่นี่ ขวัญจิรามองตามเสียง พอเห็นว่าเป็นใครก็ถอนหายใจออกมา ขอตัวก่อนนะคะ ขวัญจิราพยายามจะเดินหนี แต่ยลดากลับดึงแขนเธอเอาไว้ ขวัญจิราสะบัดมือนั้นออกทันที ราวกับโดนของร้อน เธอไม่ชอบยลดา เพราะอีกคนมาหาเรื่องเธอตั้งแต่แรกๆ ที่คบหากับคีติกา เธอไม่เคยทำอะไรหรือพูดจาหาเรื่องกลับ พอรู้ว่ายลดาทิ้งรุ่นพี่สาวไป จึงทำให้เธอโกรธ จนถึงตอนนี้เธอก็ยังโกรธยลดาแทนคีติกาอยู่เลย เป็นยังไงมายังไง ถึงได้มาทำงานที่นี่ล่ะ หรือว่านอนกับคีแล้ว คำถามนี้ทำให้ขวัญจิรานึกฉุน ฉันจะทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ มันเกี่ยวกับฉันแน่ เพราะคีติกาเป็นแฟนเก่าฉัน และฉันจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถ้าหากรู้ว่าผู้หญิงที่จ้องจะฉกแฟนของฉันเมื่อแปดปีก่อน มีอะไรกันกับแฟนเก่าฉันแล้ว ยลดาพูดเสียงเข้มและจ้องมองอย่างไม่ชอบใจ ในขณะที่ขวัญจิราก็จ้องมองกลับด้วยสายตานี้เช่นกัน ใครจะสนกันว่าคุณจะพอใจหรือไม่พอใจคะ คุณยลดา อย่าลืมสิว่าคุณเป็นแฟนเก่า ไม่ใช่แฟนปัจจุบันจำไม่ได้หรอคะว่าคุณทิ้งเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ หรือจะมาจัดการยุ่งเรื่องของพี่คีอีก อย่าลืมสิคะ คุณทิ้งสิ่งที่ดีที่สุดไปกับมือของตัวเองทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักคุณต้องเจ็บปวด และตอนนี้คุณกลับมาทำไมล่ะคะ หรือกลับมาเพราะ การันเกียรติภูมิกำลังจะหมดตัว ขวัญจิราตอบกลับอย่างเจ็บแสบ ไม่ใช่ว่าเธอไม่สนใจข่าวธุรกิจ ข่าวสารบ้านเมือง หรือข่าวซุบซิบดารา เธอรู้ว่าบริษัทของการันนั้นกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก และมีข่าวว่ากำลังระหองระแหงกับยลดา เธอจึงเดาได้ทันทีว่าเป็นเรื่องเงิน เพราะยลดาทิ้งคีติกาไป ตอนที่บริษัทกำลังประสบปัญหานี้เช่นกัน และเดาได้ไม่ยากว่าผู้หญิงหิวเงินอย่างยลดากำลังมองหาเป้าหมายใหม่ ยลดาขบริมฝีปากแน่น เมื่อขวัญจิราพูดได้ถูกต้องทุกอย่าง แถมยังไม่มีท่าทีกลัวเธอเหมือนครั้งที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยสักนิด และสายตาหรือท่าทางการพูดของอีกคนทำให้เธอรู้ว่าขวัญจิรายังรักคีติกาอยู่แน่นอน ปากเก่งแบบนี้คิดว่าจะจับคีได้งั้นสิ ฉันเดาว่าเธอคงนอนกับเขาแล้วแน่ๆ แต่ขอบอกไว้เลยนะ คีไม่ชอบผู้หญิงจืดชืดอย่างเธอหรอก อย่าฝันสูงไปหน่อยเลย เธอมันก็เป็นได้แค่คู่นอนของเขาอยู่ดี ยลดาตอบกลับ ส่วนขวัญจิรากลับหัวเราะออกมาเพียงเล็กน้อย ฉันจะเป็นคู่นอนหรือเป็นอะไรก็ตาม เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณ เพราะฉะนั้นฉันขอตัวก่อน ขวัญจิราไม่อยากมีปัญหา แต่ก็โดนยลดาดึงแขนเอาไว้อีกครั้ง คราวนี้หญิงสาวไม่ได้สะบัดแขนออก แต่จ้องมองกลับด้วยสายตากล้าวแทน ฉันกำลังจะกลับมาคืนดีกับเขา เพราะฉะนั้นเธอควรจะอยู่ให้ห่างเขาเอาไว้ ขวัญจิรา ถ้าไม่อยากเจ็บตัว จำไว้นะ คีติกาจะไม่มีวันรักใครนอกจากยลดาคนนี้ อย่าลืมสิว่าฉันกับเขาเรารักกันมานานแค่ไหน เพราะฉะนั้นการที่เธอเข้ามาทำงานใกล้ชิดกับเขา อย่าหวังเลยว่าเธอจะได้ขึ้นแท่นเป็นแฟนของเขา ยลดาสยะยิ้มให้เมื่อเอ่ยจบ ส่วนขวัญจิราเองก็เช่นกัน ก่อนจะดึงแขนของตัวเองให้หลุดจากการเกาะกุมของดาราสาว ขอคืนดีให้ได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยมาพูด บางทีพี่คีอาจจะรังเกียจผู้หญิงอย่างคุณจนไม่อยากจะกลับไปยุ่งด้วยซ้ำ อย่าลืมสิว่าคุณทำอะไรกับเขาไว้บ้าง คิดบ้างสิ หรือสำนึกสักนิดก็ยังดี พี่คีไม่โง่ให้คุณกลับมาสูบเลือดสูบเนื้ออีกครั้งหรอก นี่แก เอาสิ ถ้าคุณตบฉัน ฉันก็จะตบคุณคืน อย่าลืมว่าฉันไม่มีอะไรจะเสีย แต่คุณเป็นดารานี่ ถ้าหน้ามีรอยไป คงทำงานไม่ได้อีกหลายวัน และฉันแน่ใจว่าฝ่ามือของฉัน ต่อให้คุณรองพื้นหนาแค่ไหน ก็กลบไม่อยู่แน่ ขวัญจิราบอกกลับเสียงแข็ง เมื่อมองดูโยลดายกมือขึ้นมาจะตบที่ใบหน้าของเธอ แม้ตอนนี้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาจะมองด้วยความสนใจ แต่เธอไม่สน โยลดาจึงเอามือลงก่อนจะพูดต่อ คอยดูแล้วกัน ถ้าฉันกลับมาคบกับคีได้เมื่อไหร่ ฉันจะให้เขาเขี่ยแกเป็นคนแรกเลย คอยดูนางขวัญจิรา โยลดาพูดเท่านั้นก่อนจะเดินออกไป ปล่อยให้ขวัญจิรายืนอยู่เพียงลำพัง ขวัญจิราไม่คิดว่าจะเจอดาราสาวที่นี่ เพราะหลังจากออกมาจากห้องทำงานของคีติกา เธอก็เดินลงมาตามหาทิพประภา และฝากให้อีกคนซื้อข้าวกลับมาให้เธอด้วย เพราะเธอคงไม่กลับขึ้นไปหาคีติกาแล้ววันนี้ เธอยอมรับว่ารู้สึกหึงที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน เธอไม่อยากให้คีติกาแม้แต่จะพูดหรือคุยกับผู้หญิงคนนี้อีก ยอมรับว่าเธอกลัว กลัวว่าเขาจะกลับไป และกลัวว่าโยลดาจะทำให้คีติกาเสียใจอีกครั้ง แม้การพูดเมื่อครู่ของเธออาจจะดูก้าวร้าว แต่ขวัญจิราจะไม่ยอมอีกต่อไป โยลดาเข้ามานั่งด้านในรถ ก่อนจะทุบพวงมาลัยของตัวเองอย่างโมโห กับท่าทีของคีติกา และยังคำพูดของขวัญจิราอีก ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้ไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว และเธอยังสงสัยเพราะรู้ดีว่าคีติกาชอบรุ่นน้องคนนี้อยู่พอตัว แม้คีติกาจะบอกว่าชอบแบบรุ่นพี่รุ่นน้องก็เถอะ แต่เธอที่อยู่กับเขาในตอนนั้นก็พอเดาออกได้บ้าง ส่วนขวัญจิราไม่ต้องพูดถึง เพราะหญิงสาวรักคีติกาอยู่แล้ว โยลดาคิดหาวิธีจนกระทั่งเสียงโทรศัพท์เครื่องหรูดังขึ้น พอหยิบขึ้นมาดูก็รู้ว่าเป็นใคร โยลดากรอกตาไปมา แต่ก็ต้องจำใจกดรับ ว่าไง โยลดากรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์อย่างไม่สบอารมณ์ งานที่ให้ไปทำได้มาหรือยัง การันเอ่ยถามเพราะรู้ว่าโยลดาเข้าไปที่บริษัทของคีติกาในวันนี้ คุณรู้ได้ยังไง โยลดาเอ่ยถามอย่างแปลกใจ เอาเป็นว่าผมรู้ก็แล้วกัน การันให้คนสะกดรอยตามโยลดาเพราะกลัวว่าดาราสาวจะหักหลังตนเสียก่อน ในขณะที่โยลดาตอบกลับอย่างหงุดหงิด อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น คุณก็ต้องให้เวลาฉันหน่อยสิ โยลดาตวาดกลับ ก็ได้ แต่อย่าให้มันนานนัก ถ้าไม่อยากดังเป็นพลุแตก การันพูดเท่านั้นก่อนจะตัดสายไป ปล่อยให้โยลดาโยนโทรศัพท์ลงบนเบาะข้างๆอย่างโมโห ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือก เธอคงต้องคิดหาแผนการเพื่อกลับไปหากิติกาให้ได้ คิดแล้วโยลดาก็ขับรถหรูออกไปทันที